วันนี้ผมจะมาแจกเครื่องแต่งกายจากอนิเมะดาบพิฆาตอสูรมีตัวอะไรกันบ้างดูกันได้ดีนะอยากได้ตัวไหนคุณสามารถเอาไปแต่งตามได้เลยแล้วบอกเลยว่าเอาไป roleplay ใน map Brookhaven แล้วคุณจะหล่อเท่มากๆทุกคนเฮ้ยน่ารักอีกต่างหากบางตัวน่ะ ก่อนที่ผมจะแจกโค้ดแต่งตัวนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับใครไม่กดไลค์ผมไม่แจกนะครับอ่ะกดหรือยังกดแล้วนะคนละหนึ่งไลค์นะกดเลยขอบคุณมากเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวแรกก็จะเป็นพระเอกของเรานั่นเองครับผมทันจิโร่คุงนะครับผมคามาโดะทันจิโร่นะครับเอออ่ะเดี๋ยวขอแต่งเป็นยาจกก่อนแล้วกันนะครับเพื่อ reset ตัวละครนะครับ <laughs> ไม่งั้นแล้วมันจะดูยากนะมันจะดูทับกันเกินไปถ้าเอาตัวนู้นมาทับตัวนี้ตัวนั้นทับตัวโน้นนะครับก็โอเคครับให้ทุกคนนะครับกดมาที่หน้าใส่โค้ดครับผมอ่ะอยู่ในช่องที่สามนะครับผมช่องที่สามแถบบนก่อนเลยนะแล้วก็ทีนี้กดมาช่องที่สามอีกทีนึงครับผมที่เป็นรูปอ่าเลื่อนนะครับเลื่อนเลื่อนหลอดต่างๆนะครับสามหลอดนะครับแล้วก็มีข้างล่างคำว่า Roblox Catalog ไอ ดี นะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราต้องเอาโค้ดมาใส่นะผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการนะครับใส่โค้ดให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับว่าเราจะทำยังไงนะตัวแรกครับผมก็เป็นทันจิโร่ครับผมทันจิโร่โค้ดแรกเอาไปเลยครับผมโค้ดนี้นะผมนะหนึ่งหนึ่งหกหกเก้าสามศูนย์เจ็ดแปดสองเจ็ดนะครับใส่ตามเลย เราก็จะได้เสื้อมานะครับผมเป็นเสื้อของทันจิโร่คุงนะครับต่อไปนะครับผม หนึ่งหนึ่งสามสามสี่เก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์แปด อ่ะ อันนี้ก็จะได้เป็นกางเกงของทันจิโร่คุงนะครับต่อไปครับผมหนึ่งสามหกสี่หกเจ็ดเก้าเก้าสองเก้าเก้า ตัวนี้ก็จะได้เป็น อ่ารอยแผลเป็นบนหน้าผากของทันจิโร่แล้วก็หน้าตาที่ดุดันเคร่งขรึมนะครับไม่เกรงใจใครต่อไปนะครับ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งสี่หก ศูนย์ศูนย์ห้า อันนี้นะครับผมก็จะได้เป็นกล่องนะครับแบกเนซึโกะขึ้นมานั่นเองครับผมนะอ่ะก็เป็นกล่องกระเป๋าอ่ะเออเป็นกระเป๋าสะพายเท่ๆนะครับเท่มากผมบอกเลยว่าเท่มากเป็นไอเทมที่เท่ที่สุดแล้วนะครับในตัวละครของมันนะครับต่อไปครับผม สี่ห้าสอง สี่เก้าเก้าศูนย์สองหกเจ็ด อ่ะตรงนี้ก็จะได้เป็นดาบปานวาลีมานะครับผมแน่เท่ไหมล่ะต่อไปครับผมหนึ่งหนึ่งหกเก้าห้าสี่แปดสามสองแปดสอง ตัวนี้ก็จะได้เป็นทรงผมสุดหล่อเฟี้ยวของทันจิโร่มานั่นเองต่อไปครับ เจ็ดหกศูนย์เก้าแปดห้าสองสี่เก้าหนึ่งตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นหลายคนคงสงสัยว่าได้อะไรมาเมื่อกี้คงจะดูกันไม่ทันใช่ไหมล่ะถ้าดูมุมมองแบบตรงมากๆเราจะมองไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเอียงข้างนิดนึงแล้วก็จะเห็น ต่างหูนั่นเองครับผมต่างหูรูปอ่าอะไรแล้วนะจำไม่ได้ <laughs> เขาเรียกอะไรนะไพ่ อะไรสักอย่างแล้วนะครับเป็นต่างหูของทันจิโร่คุงนะครับและอีกอันนึงอาจจะมองไม่เห็นอีกเช่นกันอันนี้เรียกได้ว่ามองไม่เห็นเลยนะครับก็ใส่ไปก่อนแล้วกัน สี่สามหนึ่งหกสองหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดแปดนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับหลายคนคงจะสงสัยว่ามันคืออะไรอะครับพี่ จริงๆแล้วนะครับมันคือใบหูของทันจิโร่คุงนะครับซึ่ง อ่าจริงๆแล้วถ้าตัวละครมันเล็กมากมันก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับแต่ใส่เพื่อความสมจริงนะครับเผื่อบางทีนะครับมันจะหูหายนะครับทุกคนนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม <laughs> หูมันเปิดปิดเปิดปิดอยู่เห็นไหมทุกคน <laughs> นี่ไงตอนนี้หูมาแล้วนะครับเออเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับทันจิโร่คุงวู้ฮู้เป็นไงครับเท่ไหมคือโคตรเท่ทุกคนดูดิเรามาเดินเล่นใน map ดูแล้วแบบโอ้โหเท่จัดดูแบบ น่ารักอ่ะเหมือนดูเหมือนหุ่นโมเดล figure เลยนะครับทุกคนดูดิ เท่จัดโอเคครับทุกคนครับต่อไปก็มาที่เนซึโกะกันบ้างนะครับเนซึโกะจะมีรหัสอะไรเดี๋ยวผมใส่ให้ก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่ะเป็นรหัสนี้นะครับผม หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ สี่เจ็ดเจ็ดสาม หกเก้าหกอ่ะ ก็จะได้เป็นเสื้อนะครับกิมกิโมโน นะครับกิโมโนของเนซึโกะนะจ๊ะต่อไปครับผมเจ็ดหกหก สองสองห้า หนึ่งห้าห้าเก้า ก็จะได้เป็นอ่ะส่วนล่างของกิโมโนนะครับเป็นกระโปรงนะครับต่อไปครับผม เก้าห้าสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สามสามห้า ตัวนี้ก็จะได้เป็นทรงผมน้องเนซึโกะนะจ๊ะโค้ดต่อไปครับ หนึ่งหนึ่งเก้าหก หนึ่งแปดเจ็ดแปด สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้ก็จะได้เป็น กระบอกไม้ไผ่ที่เนซึโกะเอาไว้คาบนะครับเพื่อหักห้ามใจตัวเองไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้กินมนุษย์ <laughs> ต่อไปครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้า สามสองห้าเก้า หนึ่งสี่เก้า ตัวนี้ก็จะได้เป็นหน้าตาสุดน่ารักฟุ้งฟิ้งของน้องเนซึโกะแล้วก็ตาแบบเปล่งประกายสีชมพูว้าวน่ารักจังเลยเธอ <laughs> ต่อไปครับ เก้าห้าสี่ห้า หนึ่งเก้าสามสอง สองห้า ตัวนี้ก็จะได้เป็นริบบิ้นโบนะครับโบริบบิ้นของเนซึโกะมาปักไว้เขาเรียกอะไรมาติดไว้บนหัวนิดนึงเพิ่มความน่ารักคุกคิกคุกคิกต่อไปครับผม หกสามสองสามเจ็ดหกเจ็ดศูนย์สี่หนึ่ง อันนี้ก็จะได้เป็นผ้าคลุมแบบสมจริงนิดนึงนะครับเป็นผ้าคลุมที่คลุมหลังแล้วก็มาแบบส่วนละส่วนส่วนหลังส่วนล่างด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ผ้าคลุมตัวนี้เวลาเดินมันก็จะเหมือนไม่ใส่ผ้าคลุมอ่ะมันเหมือนใส่กางเกงอยู่นะครับ <laughs> เพิ่มความสมจริงเข้าไปอีกนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นน้องเนซึโกะสุดน่ารักเป็นไงล่ะหุย <laughs> น่ารักอะแก โอเคครับเพื่อเพิ่มความน่ารักให้กับน้องเนซึโกะมีบางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าน้องเนซึโกะกลายเป็นแบบร่างเด็กล่ะจะทำยังไงก็ลดขนาดลงดีครับโอ้โห ว้าว น่ารักขึ้นไปอีก น่ารักมากเนซึโกะจัง ดูดิ นะสามารถแต่งได้เลยต่อไปก็เป็นเซนอิสึคุงนะครับอ่าปราณอัศนีของเราสุดหล่อเท่นะครับ โค้ดแรกนะครับ หกเก้าสามเก้า ห้าศูนย์แปดสามเจ็ดเก้า ใส่เลยครับก็จะได้เป็นเสื้อของเซนอิสึนะครับโค้ดต่อมาครับ หกเก้าสามเก้า ห้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ก็จะได้เป็นกางเกงของเซนอิสึนั่นเองต่อมาครับผมหนึ่งสามห้าเก้า สองห้าสองสี่หกหนึ่งหกก็จะได้เป็นหน้าตาสุดเหวอของเซนอิสึอีกเช่นกันครับแบบร้องไห้ไม่เอาไม่เอา ต่อไปนะครับหนึ่งหนึ่งห้าเก้า เก้าสามสอง ห้าเก้าแปดสอง ก็จะได้เป็นทรงผมของเซนอิสึเหลืองๆต่อไปครับผมหนึ่งสามสอง สี่หกหก ห้าแปดศูนย์ เก้าศูนย์ ก็จะได้เป็น ดาบปานอัศนีของเขานั่นเองครับผมอยู่ที่เอวนะต่อไปครับ เจ็ดหนึ่งสี่สอง เจ็ดสองเจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ด ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นเจ้านกกุ๊กกู้กุ๊กกู้เป็นนกเป็นนกก็เรียกอะไรเป็นนกเป็นนกพิราบส่วนตัวของเขาเป็นนกเป็นอีกาส่วนตัวของเขาแต่ของเขาไม่ได้เป็นอีกาของเขาเป็นนกอะไรสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับก็เท่มากนี่ไง ผมอยากจะบอกเคล็ดลับว่าเซนอิสึสามารถใช้โหมดหลับได้ด้วยนะครับใน Brookhaven นะครับทำยังไงนะครับกด emotion ขึ้นมาแล้วก็ กดให้มัน อันไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อ่าอ่านี่ไงรองเท้าผ้าใบแต่ภาษาอังกฤษผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับแต่มันคือท่านี้ ปราณอัศนีนี่ไงนี่ไง กระบวนท่าที่หนึ่ง ย่า <laughs> อันนี้เพิ่มความ สมจริงนิดนึงต่อไปเป็นอิโนสุเกะคุงนะครับ อิโนสุเกะคุงใส่โค้ดนี้เลยครับผม ห้าเก้าห้าสอง สี่ศูนย์ สามห้า ห้าหก ก็จะได้เป็นกล้ามออกมาก่อนนะครับขั้นแรกกับเสื้อนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีส่วนกางเกงโค้ดต่อมาครับ ห้าเก้าห้าสอง สี่ศูนย์ห้าสาม เจ็ดเจ็ด ใส่เลยครับอ่ะก็จะได้เป็นกางเกงพร้อมเสื้อโชว์กล้ามนิดนึงนิดนึงหล่อเท่ไอหมูป่า ต่อไปครับหนึ่งสามศูนย์หก สองแปดเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดห้าปุ๊บ ใส่ปุ๊บก็จะได้หัวหมูป่ามาอันนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับอิโนสึเกะคุงนะจ๊ะ นี่ไหมเท่ไหม ต่อไปครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า สี่เก้าสามแปด แปดเจ็ดหนึ่ง ตรงนี้ก็จะได้เป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็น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  ขนสัตว์นะครับเป็นขนสัตว์ที่เอวของเขาใส่เข้ามาเพื่อความสมจริงให้เหมือนอิโนสุเกะมากยิ่งขึ้นไปเอกต่อมาครับ ห้าสองสองหนึ่ง สี่สี่หนึ่งแปด ศูนย์สอง ก็จะได้เป็นดาบคู่ของ อิโนสุเกะมานะจ๊ะอ่าเป็นปราณสัตว์ป่าต่อมาเลยนะครับก็จะเป็นหกสี่สี่เจ็ด เจ็ดหกหกห้า สองศูนย์ ก็จะได้เป็น อ่า emotional damage ไม่ใช่นะครับเป็นอ่าก็เรียกอะไรเป็นเป็นแสดงอารมณ์ของอิโนสุเกะว่ากำลังโมโหแล้วนะเอ้ยเพราะว่าอิโนสุเกะในเรื่องมันก็ขี้โมโหใช่ไหมล่ะอ่าขี้โวยวายนะครับก็นี่ไงเหมาะกันเลย <laughs> หรือไม่ก็ใช้ emotion นี้นะครับเพื่อเอ่อเพิ่มความน่ากลัวขึ้นไปอีกนั่นก็คือการคำราม ว้ายไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ต่อมาครับผมเป็นอสูรกันบ้างครับผมเป็นอสูรข้างขึ้นที่เพิ่งออกมาในตอนล่าสุดนั่นเองครับผมนะเป็นฮังเทนงูครับผม นี่ครับมาก่อนเลยใบหน้าสุดหล่อเฟี้ยวนะครับฮังเทนงูตัวที่สามารถเขาเรียกอะไรฆ่าแล้วไม่ตายแล้วก็แยกร่างออกมาได้แบบ สามสี่ ตัวนั่นแหละ ภาคล่าสุดถ้าใครดูแล้วก็น่าจะคุ้นชินเป็นอย่างดีนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมลืมบอกโค้ดนะครับ <laughs> โค้ดใบหน้าก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เก้า เก้า สาม ห้า เก้า สอง เก้า ห้า ก็จะเป็นหน้าตาสุดหล่อเฟี้ยวของเขาต่อไปก็จะเป็นเสื้อนะจ๊ะ หนึ่ง สอง แปด หก หก สาม เจ็ด สาม เก้า สาม เจ็ด ก็จะได้เป็นเสื้อนะครับส่วนเสื้อโค้ดต่อมา หนึ่ง สอง แปด หก หก สาม ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ก็จะได้เป็นส่วนกางเกงแล้วก็โชว์แบบซิกแพคนิดนึงโค้ดต่อมา หนึ่ง สอง สาม หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ สาม ก็จะได้เป็นเขาออกมาสองข้างโค้ดต่อมาครับผม เก้า ห้า สี่ แปด สอง แปด เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า ก็จะได้เป็นทรงผมซูเปอร์ไซย่าสีดำขึ้นมาโค้ดต่อมาครับ หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สอง สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ก็จะได้เป็นต่างหูขึ้นมาโค้ดต่อมาครับ เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า หก สี่ หก ก็จะได้เป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นเป็น เป็นแบบลุงลิงลุงลิงคล้ายๆกับโลงโค้ดต่อมาครับ หก เก้า หก สาม เจ็ด หก ห้า ห้า หนึ่ง แปด ก็จะได้เป็นใบหูของปีศาจออกมานะจ๊ะ ต่อไปครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกลองเทพศาสตรานะจ๊ะ หนึ่ง สาม สี่ สอง สอง หก เจ็ด สอง ศูนย์ หก หก นี่ ก็จะได้เป็นกลอง ออกมาสุดหล่อเท่ แอบเป็นกลองอย่างนี้นะจ๊ะกลองเมื่อกี้ผมใส่โค้ดซ้ำนะผมการใส่โค้ดซ้ำมันจะทำให้ ของที่เราใส่ไปแล้วหายไปเพราะงั้นแล้วเราใส่กลับอีกรอบนะครับอ่ะโค้ดไปหน้านั้นครับผมนี่ตอนนี้เหมือนหรือยังทุกคนฮังเทนงูนะครับอ่ะอสูรข้างขึ้นตัวล่าสุดที่ปรากฏตัวออกมานะจ๊ะโคตรเท่ดูดิ ฉันคืออสูรข้างขึ้น ผู้เป็นมืออะไรสักอย่างของท่านมูซัน <laughs> เท่ไหมเท่ไหมเออเท่มากเนี่ยใส่ไป roleplay โคตรโคตรจะน่ากลัวทุกคนต่อไปมาอสูรข้างขึ้น ตัวผู้หญิงกันบ้างนะจ๊ะนั่นก็คือน้องดากิหกเก้าหกสาม สามหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแปด ก็จะได้เป็น ส่วนกางเกงของน้องดากินะจ๊ะโค้ดต่อมาหนึ่งสองเจ็ดสองแปดหนึ่ง สี่แปดเก้าสี่ ก็จะได้เป็นส่วนบนของน้องดากินี้เกาะอกเกาะอกโค้ดต่อมาครับผมก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับ หนึ่งสองสองหก สี่ศูนย์ศูนย์สามแปดห้าหก โค้ดนี้นะครับก็จะได้เป็นหน้าของดากินั่นเองโค้ดต่อมาครับหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าสี่แปดห้าห้า ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ก็จะได้เป็นเป็นปักผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใส่ผมนะจ๊ะ <laughs> โค้ดต่อมาครับหนึ่งสองสองหกสามเก้าหกแปดหนึ่งศูนย์สาม โค้ดนี้ก็จะได้ผมของดากิมา ต่อไปครับหนึ่งสองสองเจ็ด สองเจ็ดแปดสาม เจ็ดหนึ่งสามโค้ดนี้นะจ๊ะก็จะได้เป็นปิ่นปักผมแบบอันใหญ่เบิ่มเถิมมาตกแต่งอีกเพราะว่าบนหัวของดากิมีปิ่นปักผมเยอะมากต่อไปจ้ะอันนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เป็น character ของดากิเลยนะคะนั่นก็คือผ้าไหมผ้าริบบิ้นผ้าไม่รู้อะไรของเขานะคะหนึ่งสองสองเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดเก้า หนึ่งสองห้า ถ้าแดงเป็นการเปิดคากุเนะนะคะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่ค่ะเป็นไงเท่ไหมเท่มากดากิเท่มากทุกคน <laughs> ใครแต่งเป็นดากิแบบไป roleplay ก็ผมว่าน่ารักดีนะเออมันน่ารักน่ารักดูดูเออสาวดุสาวดุอะไรอย่างงี้ เท่มากต่อไปสาวน่ารักเสาหลักสุดเซ็กซี่เสาหลัก love love เสาหลักความรัก <laughs> นั่นก็คือมิสซิรินั่นเองจ้ะ คนนี้เลยหนึ่งสามสี่ห้า เจ็ดสี่สี่ศูนย์สี่สามเก้าก็จะเป็นหน้าสุดน่ารัก ของน้องมิตสึริต่อไปครับหกสองเก้าสาม เก้าสี่เจ็ดหกสองสี่ โค้ดนี้ก็จะได้เป็นกางเกงของมิตสึริก่อนเป็นกระโปรงกระโปรงโค้ดต่อมาครับ หกสองเก้าสาม เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งแปดโค้ดนี้ก็จะได้เป็นเสื้อของมิตสึริเปิดอกนิดหน่อยไม่ถึงกับโป๊โค้ดต่อไปนะครับหนึ่งสามหกแปด เก้าเจ็ดเก้าสาม แปดสองหกโค้ดนี้นะครับก็จะได้เป็นดาบของมิตสึรินั่นเองโค้ดต่อมาครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ หกศูนย์หนึ่งหก แปดหนึ่งสองโค้ดนี้ก็จะได้เป็นทรงผมสุดน่ารักของมิตสึริจังโค้ดต่อมาครับทุกคน แปดหกหกห้า สี่เจ็ดห้าศูนย์ สองแปดโค้ดนี้ก็จะได้เป็น emotion นิดหน่อยเป็นหัวใจหัวใจ love love ของมิตสึริเพราะมิตสึริแบบปราณความรักไงล่ะทุกคนน่ารักไหมคะ เออ <laughs> จริงๆแล้วมิตสึริสามารถทำให้สมจริงได้มากกว่านี้ก็คือเปียถักเปียด้านหลังเนี่ยมันจะใส่ได้อีกแต่ว่าในเกม Brookhaven มันใส่ทรงผมได้แค่อันเดียวนะครับทุกคนมันก็เลยได้แค่ด้านหน้านะครับ <laughs> เห็นด้านหน้าก็คือน่ารักเห็นด้านหลังก็คือแบบเหมือนเหมือนเหมือนถักเปียเหมือนผมเปียผมจุกเปียเออ เปียสองข้างจริงๆแล้วมีเปียสามมีเปียด้านหลังด้วยนะจ๊ะต่อไปครับทุกคนมาที่มูซันกันบ้างนะครับหัวหน้าไมเคิลแจ็คสันของเรานะครับหนึ่งสองห้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่งเก้าแปดสามศูนย์ ก็จะได้เป็นหน้าตาสุดหล่อเฟี้ยวของมูซันต่อไปครับผมทุกคนห้าหกศูนย์เจ็ด สองสามสองศูนย์ สองห้า ก็จะได้เป็นเสื้อสูทของมูซันต่อไปอีกนะครับแปดเจ็ดศูนย์สอง หกแปดสี่สองสามศูนย์ ก็จะได้เป็นกางเกงสีขาวสุดหล่อเท่ของมูซันต่อไปนะครับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยถ้าขาดไปหัวก็คงจะล้าน นั่นก็คือทรงผม <laughs> หนึ่งหนึ่งหกหก หนึ่งห้าห้าแปด ห้าเจ็ดเก้าใส่ไปครับแน่เรียบร้อยครับมูซันง่ายมากๆใครอยากแต่งตัวหล่อเท่แบบมูซันก็ต้องอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ฉันคือ หัวหน้าอสูรทั้งหมดนะจ๊ะต่อไปมาที่กิ๊กของทันจิโร่กันบ้างครับผมคานาโอะจัง หนึ่งหนึ่งแปดสาม สี่หกเก้าห้า ห้าสองแปด ก็จะได้เป็นผีเสื้อมาก่อนเลย ต่อไปครับผม หนึ่งหนึ่งแปดสาม ศูนย์เก้าศูนย์หก หนึ่งเจ็ดเก้า ก็จะได้เป็นทรงผมหัวบล็อกของคาเนคานาโอะ ต่อไปครับ หกสองสี่สี่ สามหนึ่งศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ด ก็จะได้เป็นส่วนกระโปรงมาก่อน แล้วก็ต่อไปเลยนะจ๊ะ หกสองสี่สี่ สามหนึ่งสามสี่ สามสอง ก็จะได้เป็นเสื้อของคานาโอะ ต่อไปอีกนะครับ หนึ่งศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดสามหก สองหกหนึ่ง ส่วนนี้ก็จะได้เป็นดาบซากุระของคานาโอะออกมา ต่อไปอีกนะครับ หนึ่งสองสี่หนึ่ง สองศูนย์สามสอง สองสองเจ็ด ส่วนนี้นะครับก็จะได้ใบหน้าสุดคาวาอี้ของคานาโอะจังนะจ๊ะ <laughs> ดูดิ น่ารักมาก เฮ้ย คานาโอะน่ารักอ่ะทุกคน สำหรับน้องผู้หญิงนะครับที่อยากแต่งตัวเป็นดาบพิฆาตอสูรผมแนะนำเลยว่ามิโซริ คานาโอะ ดากิอะไรพวกนี้คือน่ารักมาก แนะนำว่าให้แต่งตัวลองลองดูลองดูลองไป roleplay ดูน่าจะเพิ่มความน่าเล่นมากยิ่งขึ้น ต่อไปก็ผมตัวสุดท้ายแล้วมาที่เสาหลักเพลิงกันบ้าง เรนโกคุเคียวจูโร่นะจ๊ะ แปดเก้าเก้าแปด สามเก้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเก้า ได้เป็นอ่าคาตานะไฟมาก่อน ต่อไปครับ หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดสองสาม สี่เจ็ดเก้า ส่วนนี้ก็จะได้เป็นเสื้อของหน่วยพิฆาตอสูรขึ้นมา ต่อไปครับผม หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง ห้าเก้าห้า สี่สองศูนย์สี่ ก็จะได้เป็นกางเกงของหน่วยพิฆาตอสูร ต่อไปครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดสี่ เจ็ดสี่เก้า ก็จะได้เป็นหน้าตาสุดเคร่งขรึมของ <laughs> เรนโกคุ อาจจะเรียกว่าหน้าตาเอาจริงก็ได้ โค้ดต่อมาครับ หนึ่งสองแปดหก ห้าเก้าสามห้า หกหนึ่งสอง โค้ดนี้นะครับก็จะได้เป็นทรงผมของเรนโกคุสีเหลือง ต่อไปเลยครับทุกคน หนึ่งสองแปดสอง แปดเจ็ดหกหนึ่ง เก้าแปดสาม ส่วนนี้ก็จะได้เป็นผ้าคลุมไฟของเรนโกคุคุงนะครับนี่ไง ปราณเพลิง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมก่อนหามุมก่อน แสงพระอาทิตย์จะตกดินแล้วเพราะงั้นแล้วเราก็ปรับเวลา ปราณเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่ง ไปเลย อาทิตย์ศาสตร์ส่อง <laughs> ก็จบกันไปแล้วครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับการแต่งตัวเป็นดาบพิฆาตอสูรในแมป Brookhaven นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะครับผม คนที่กดแล้วก็ไม่ต้องกดเองครับ เดี๋ยวมันจะอะไร คลิปหน้านะครับ ต่อต่อไปนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยเลยกันว่าอยากให้ผมนะครับ สอนแต่งตัวเป็นตัวละครจากการ์ตูนเรื่องอะไรอีก อนิเมะเรื่องอะไรอีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม อ่า ไม่ว่าจะเป็นวันพีซ นารูโตะ นู่นนี่นั่น บรีด เบิร์ดอะไรนะครับ ได้หมดเลยนะครับ สามารถขอกันมาได้ครับผมใต้คอมเมนต์ คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนอยากแต่งตัวเป็นการ์ตูนเรื่องอะไร เดี๋ยวผมจะหามาทำให้อีกนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้า ไอ้ต้าวฟามร๊ากก สวัสดีครับ
มิตสึริไปแล้วนะคะทุกคน